อ่ะเรามาดูข้อนี้กันนะครับ ข้อนี้เป็นการ หานะครับว่าถ้าเราเพิ่มระยะห่างเป็นมากกว่าเดิม มันจะมีแรงมากกว่าหรือน้อยกว่านะครับ อันแรกเขาบอกว่าแรงผลักระหว่างประจุที่เหมือนกันคู่หนึ่งอ่ะคำนี้สำคัญนะครับ ประจุที่เหมือนกันคู่หนึ่งแสดงว่า K ไม่ใช่ K สิ Q Q ทั้งสองตัวเนี่ยมันเหมือนกันนึกออกไหมประจุที่เหมือนกันคู่หนึ่งก็คือมี คิว หนึ่ง คิว สอง แต่ คิว หนึ่ง คิว สอง เนี่ยมันเหมือนกันนะครับผมเป็นค่า Q อันหนึ่งเนาะ แรงเนี่ยเขาบอกว่าแรงผลักของไอ้คู่เนี่ยแรงผลักของคู่เนี่ยมีค่าอะไรมีค่า สามจุดห้า นิวตัน นะครับผม จงหาขนาดของแรงผลักก็คือหาแรงอีกอันหนึ่งนะ หาขนาดของแรงผลัก ถ้า ระหว่างประจุนะครับ R จากระยะเดิมเนี่ยเพิ่มเป็น ห้า อาร์ อ่าเพิ่มเป็น ห้า เท่าจากของเดิมนะครับเรามาดูกันขั้นแรกเราเขียนก่อนว่าเอ้ย โจทย์น่าจะให้อะไรมาบ้างเราเขียนก่อนอ่ามี F ใช่ไหมครับเท่ากับ K แล้วก็มี Q มี Q ส่วนด้วย R ยกกำลังสองถูกไหมอันนี้คือสิ่งที่โจทย์เขาให้มา ทีนี้นะครับเราก็แทนค่าลงไปครับโจทย์บอกมาแล้วนี่ว่า F เนี่ย มันเท่ากับ สามจุดห้า นิวตันอ่ะเราแทนไปเลยว่า สามจุดห้า นิวตัน เท่ากับ K Q Q ส่วนด้วย R กำลังสอง สุดแล้วนะครับสุดแล้วตอนนี้เราทำอะไรต่อไม่ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกอันหนึ่ง อืมลองเปลี่ยนจาก R เป็น ห้า อาร์ เนาะสิ่งที่โจทย์บอกเขาถาม R F นะครับเหมือนเดิมเนาะเท่ากับ K Q Q ส่วนด้วยใช่ R กำลังสองไหม ไม่ใช่นะครับต้องเปลี่ยนเป็น ห้า อาร์ ยกกำลังสองแบบนี้ โอเคไหมเพราะเขาบอกว่าเปลี่ยนจาก R เป็น ห้า อาร์ ไงเพิ่มระยะของ R นะครับ ทีนี้เราก็ กระจายกำลังสองเข้าไปหน่อย อ่าเป็น K Q Q ส่วนด้วยกำลังสองอันนี้นะครับกำลังสองตรงนี้ย้ายเข้ามาข้างในเกิดอะไรขึ้น ห้ากำลังสองก็เป็น ยี่สิบห้า อาร์ ยกกำลังสองแบบนี้ถูกไหม อ่าทีนี้ถ้าสังเกตจะเห็นอะไร อ่าบางคนยังไม่เห็นนะครับครูจะดึงตัวร่วมนะครับจะดึงตัวร่วมนะครับอ่าไอ้ก้อนเนี้ยนะครับเอาไว้ชัดๆไปเลยนะ ดึงตัวร่วมอ่าอันเนี้ยมันจะกลายเป็นอะไรครับเป็นหนึ่งส่วนด้วย ยี่สิบห้าใช่ไหมคูณกับค่า k q q ส่วน r กำลังสอง อ่าเห็นชัดยัง ไอ้ก้อนเนี้ยครูดึงมาเป็นก้อนนี้ นะครับแค่แค่ดึงออกมานะคือมันคืออันเดียวกันนะครับมันเหมือนกันนะแต่ว่าเราแค่เอายี่สิบห้าตรงเนี้ยดึงออกมาเป็นก้อนนี้ โอเคไหม ทีนี้ถ้าเราเรียนสังเกตนะครับว่า k q q ส่วน r กำลังสองเนี่ยมันดันจะไปเหมือนก้อนนี้ นะครับ ก้อนนี้ซึ่งก้อนนี้ก็เท่ากับ สามจุดห้า ดังนั้นนะครับนักเรียนแทนค่าลงไปเลยว่าเฮ้ย f เนี่ยมันคือหนึ่งส่วนยี่สิบห้าคูณกับ สามจุดห้า โอเคไหมเนี่ยมันคือก้อนเนี้ย นะครับ อ่า ก็ คูณเข้าไปเลยนะครับ F เท่ากับ สามจุดห้า ส่วนด้วย ยี่สิบห้า คิดเลขปั๊บปั๊บปั๊บได้ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ นิวตันอ่านข้อนี้ตอบเลยครับว่าได้ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ นิวตัน ถามว่า make sense ไหม make sense นะครับ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยมันได้ สามจุดห้า ใช่ไหม ตอนแรกเนี่ย เออ ได้ สามจุดห้า เลยนะ แต่ว่าพอเราเอาระยะห่างเนี่ย ตอนแรกประจุอยู่แค่นี้ ประจุ สอง อันนะครับ มีระยะเป็น R ใช่ไหม แต่นี้เราแยกมาอีกเป็นประจุ แล้วก็ระยะเพิ่มเป็น ห้า อาร์ ประจุยิ่งห่างจากกันแรงก็จะยิ่งน้อยลง ตอนแรกเนี่ยเป็น สามจุดห้า นิวตัน ต่อมาเหลือแค่ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ นิวตัน ก็ make sense นะ โอเคไหม ข้อนี้ก็ make sense นะครับผม ข้อที่เจ็ดฮะ